สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่ก็มางานมอเตอร์โชว์ค่ะ มาทำอะไรคะ เพิ่งซื้อรถไปเมื่อประมาณสองอาทิตย์ที่แล้ว ไม่ได้มาซื้อรถนะคะ เราจะมาดูรถค่ะ มาดูเฉยๆ เราไม่ซื้อนะคะ ปีที่แล้วครั้งที่แล้วอ่ะเราก็มาดูนะ แล้วก็มาถ่ายคลิปด้วย
เอาคราวที่แล้วเนี่ยมาดูเพื่อจะซื้อรถเลยนะ
ใช่ แล้วก็ถ่ายคลิปด้วยนะที่มาดูอ่าเบนซ์ จี แอล เอ อ่ะ
ตอนนั้นเปิดตัวเลย
ใช่ แต่ว่าไม่ได้ซื้อเพราะว่าฝาท้ายอ่ะ
แล้วทำไมไม่ซื้อคะ
มันเป็นแบบ manual ไงเวลาจะปิดต้องกระโดดขึ้นไปแล้วกระชากลงมา มันไม่เป็นไฟฟ้า เราก็เลยไม่ซื้อ เพราะว่ามันมีปัญหาต่อชีวิตแม่มากเลย พอมาปีเนี้ย ครั้งใกล้แถวๆเนี้ยเขาก็เบนซ์เขาก็มาง้อไงมาง้อแม่ <laughs> ด้วยการทำ จี แอล เอ แบบฝาท้ายไฟฟ้า เราก็ไปดูที่ศูนย์หลาย ๆ ศูนย์มา ไปลองขับไปอะไร แต่ก็ไม่ถูกใจอ่ะ ก็ไม่ซื้อไง แล้วก็ไปได้ จี แอล ซี Coupe มา ที่ออกมาแล้วเนี่ย ถูกใจมากเลยเพราะว่านอกจากฝาท้ายไฟฟ้าแล้วเนี่ย มันเตะเปิดได้ วันก่อนไปซื้อกับข้าวที่บองมาเช่หิ้วอย่างนี้สองข้างใช่ไหมแล้วมาที่รถแล้วกุญแจอยู่ในกระเป๋า ขาเตะอย่างงี้มันก็เปิดวางของเลยเรียบร้อย ช่วงเนี้ยเหมือนกับรัฐบาลน่ะเขาก็สนับสนุนการใช้รถไฟฟ้า
โอ้ยลดไปสองแสนเลย
แล้วลดราคาใช่ลดไปแบบเมื่อก่อนใครซื้อ
เนี่ยเอ็ม จี อย่างเงี้ยลดไปสองแสน
ใครซื้อล้านกว่าก็เหลือแบบเก้าแสนกว่าแปดแสนอะไรอย่างงี้เลยใช่ป่ะเออฉะนั้นเนี่ยเออถูกลงเยอะมากเลยนะคะแอบบูธออดี้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะออก จี แอล ซี Coupe อะเราปาก็ยุยงเหมือนกันนะว่าไปดูออดี้ไหมไปดูออดี้ไหมแต่แม่ก็ไม่ไปอ่ะแม่กะว่าไม่เอา
มันสวย สวยนะเดี๋ยวพาไปดูเนี่ย คิว สามเนี่ยสวยไหม
ไม่สวย
อ้าวเหรอ
ไม่ใช่อาจจะคนอื่นอาจจะว่าสวยขอโทษ แต่ว่าแม่ไม่ชอบ เออ
นี่ไงเนี่ยที่เล็งไว้เนี่ย
เฮ้ยมันเหมือนคล้ายๆ จี แอล ซี ธรรมดาเลยอ่ะ
อืม
ใช่ป่ะคล้ายมากแต่หลังสวยกว่านะ หลังมันแบบมีอะไรเงี้ย
หลังสวย
เออ หลังสวย
ลองเข้าไปนั่งในแคมุนชอบมาภายใน
ข้างไม่ ข้างไม่สวย ที่ข้างในดีนะ ข้างในดีคือเหมือนจอตรงนี้มันกว้างใหญ่ใช่ป่ะ แล้วอันเนี้ยเออข้างในก็ดีแต่ว่าเกียร์เป็นเกียร์ไอ้นี่ เกียร์ที่มือ ถ้าเบนซ์เกียร์มันจะอยู่ตรงนี้
อืม
อืม ก็โออยู่ ที่วางของเยอะกว่าเบนซ์ <laughs> อุ้ยคันนี้คันนี้สวยมาก สีสวยมาก
บอกแล้วถ้าเป็นคนที่ชอบส่งโค้บเห็นไหม
จริงเหรอ สวยมาก เป็นเพราะว่าสีสีแป้นมาก <laughs> เอ้ยออดี้เขาจะเป็นสีแนวเนี่ย ดูดิ เป็นสีนี้ สีเทา สีส้มอะไรไม่รู้อ่ะ
สีธรรมดาเขาก็มี
เออ สีธรรมดาก็มีใช่ไหมแต่สีแต่สีเทาเขาสวยนะ
อืม
ดู เอ็ม จี เอ็ม จี อันนี้ก็เป็น เอ็ม จี อี วี เป็นรถไฟฟ้าล้วนเลยนะคะ แล้วเขาจะเป็นแบบว่าขับได้เยอะด้วยเนาะ หลายร้อยโลเลยใช่ป่ะ
ให้คุณสามารถใช้
อันเนี้ย
เออใช่
เออ แล้วแล้วตอนเพื่อนแม่ออกไปประมาณปีหนึ่ง มันล้านกว่าใช่ป่ะ ตอนนี้มันลดเหลือแปดแสนพามาดูบูธโตโยต้า โตโยต้าเขาก็มีรถ อี วี นะ ทีแรกก็เล็งไว้กันใหญ่เลยเนาะ ดูในเว็บดูรีวิว นึก ว่าจะออกงานนี้แหละ ปรากฏว่างานเนี้ยก็มีมา แต่ว่ามันเป็นรถที่ยังไม่ได้ผลิตจริงอ่ะเขาเรียกว่าเป็นรถตัวโชว์เฉยๆเหรอ
รถต้นแบบอะ
เออรถต้นแบบอะไร
แต่เคยให้แคมุนดูรีวิวแล้วแคมุนก็ไม่ชอบเนี่ยมันเหลี่ยมๆไหมมา
ไม่ชอบ ใช่ใช่มัน
ท้ายมันจะเหลี่ยมๆแนวผู้ชายไปหน่อย
มันจะเหลี่ยมเหลี่ยมมันดู มันดู เออ มันดูบึกบึนเหรอดูดิ ลายข้างๆรถอ่ะ มันก็จะเป็นเหลี่ยมอย่างนี้นะ
อ่า
มีสันน่ะ ผู้ชายขับน่าจะเหมาะกว่าแม่ แม่ไม่ค่อยชอบ
แต่มันก็ไม่ได้แนว luxury ไงแนวแมลุยลุยแมนแมนใช่
แนวสปอร์ตลุยๆเนาะ แล้วดูดิหน้ามันจะเหลี่ยมเหลี่ยมมากๆเลยอ่ะ อันนี้นะคะ คือเขาชื่อว่ารุ่น บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ เหรอ
ใช่ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์
บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ เป็น concept car
อืมเออใช่เขาเรียกเป็น
ใช่ไหม
concept car อยู่
อ่า ใช่ ยังไม่ได้ผลิต ถ้าจะผลิตขายจริงน่าจะปลายปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใครที่รออยู่ก็รอไปก่อน
จริงตอนจะซื้อรถแคมูลเนี่ยเล็งไว้หลากหลายมากเลย
ใช่
เล็งถึงขนาดไอ้นี่นะยาริส
ยาริสสวยนะ
ใช่ก็บอกว่าเอ้ยรถที่ทรายอะสวยแคมูลเอาไหมยาริสเนี่ย
แต่ว่าอย่างนี้อย่างนั้นใช่ พี่สายทั้งสองสายเลยนะเขาขับยาริส
แต่แคมูลติดปัญหาอะไรรู้ไหม
มันเป็น manual เออเบาะมันเป็น
เบาะไฟฟ้า
manual ไม่ชอบเลย อยากได้เบาะไฟฟ้าแต่จริงๆยาริสสวยเลยนะ
เนี่ยเนี่ยไปดูดิสวยดีนะ
รูปทรงรูปร่างอะไรอย่างเงี้ย ชอบมากเลย เนี่ย มันต้องโยกโยกโยกอ่ะ แม่ไม่แม่อยากได้ไฟฟ้าก็เลยแบบไม่เอา แล้วแบบขนาดรุ่นท็อปของเขาก็ยังไม่ไฟฟ้าใช่ป่ะก็เลยไม่เอา
อืม ตัวเลือกอีกตัวหนึ่งอ่ะที่
เล็กซัส
เนี่ยที่น่าสนใจเนี่ยประมาณสี่ล้านเนี่ย เอ็น เอ็กซ์ สี่ห้าศูนย์ เอส เป็นไฟฟ้า
สวยสวยนะ
เป็นไฟฟ้า
มันราคาเท่าไหร่นะ
ราคาประมาณสี่ล้านเนี่ย
เออสวยสวยเหมือนกัน อันนี้ไฟฟ้าล้วนเลยป่ะคะ
ไฟฟ้าล้วนเลย
ไม่ชอบหน้ามันด้วย
ใช่ใช่
คือเราเป็นโรคไม่ชอบอะไรที่หน้ากระจังใหญ่แบบเนี้ย จริงๆ Mazda Audi Lexus แบบ body สวยหมดแหละแต่ว่าหน้ากระจังมันใหญ่แบบเนี้ยเราไม่เอาเลยอะเราไม่ชอบ
แต่รีวิวเขาชมกันนะว่ามันนั่งสบาย
ดูเอ้ย โอ้โห มันเหมือนรถคันเก่าเธอโน้นเลยอะไอ้ตรงเนี้ย
ใช่
ตรง dash ตรงเนี้ยเขาเรียกอะไรนะ dashboard เหรอ ไม่ได้ มันดูโบตั้งแต่สมัยโน้นเลยเนาะ
อืม
โอ้แต่นี้เป็น wireless charger ด้วยนะ
ใช่
เนี่ยมี ยู เอส บี Type C ยู เอส บี ธรรมดา
คือเรียกความนุ่มนวลของเบาะความนุ่มนวลการขับขี่อ่ะต้องยกให้เขาอยู่แล้วเล็กซัส
อุ้ยเบาะดีมากเบาะนั่งดีมาก
ใช่ ดีกว่าเบนซ์แน่นอน
นั่งดี เออ ดีกว่าเบนซ์แข่งกว่านี้ <laughs> เบาะนั่งดีมาก แต่ว่าแบบอุ้ยจอใหญ่มาก จอใหญ่มากดูสิ
อืม
จอใหญ่มาก
ขับขี่ดี
เออ
แต่เรียกว่าบางอย่างมันมันไม่ luxury เท่าเบนซ์ไงแบบพวกปุ่มเปิมอะไรเงี้ยมัน
เออเออเออดูเนี่ยเนี่ยไอเนี่ยเนี่ยเขาเรียกอะไรไม่รู้นะ
อืม แดชบอร์ดตอนคอนโซลต่าง
กึกกึกกึกเนี่ยเออ มันยังไม่ไม่ฮารุฮาราเหมือนเบนซ์แต่ว่านั่งสบายมากเอ้ยแต่มันดูคันใหญ่อะดูนั่งไปแล้วมันดูใหญ่กว่าเบนซ์เหมือนกับ
ๆใช่ นั่งดี ใหญ่กว่าเหรอ
มันใหญ่อะอ๋อเราอาจจะต้องยกเบาะสูงขึ้นหน่อย
อืมน่าจะไซส์พอกันกับแคมุน
อืมน่าจะ
นี้ที่เปิดไม่ต้อง
แปลกมากอะ
แบบนี้นะแล้วกดเปิดนี่
อ๋อ
มันจะนุ่มมือไงไม่ต้องง้าง
ไม่ต้องใช้แรงโยกเงี้ยหรอ Ora Good Cat นะคะ ของ Great Wall Motor
ก็เคยเห็นวิ่งวิ่งอยู่บนถนนหลายครั้งก็เหมือนกันนะ
น่ารัก เออเห็นบนท้องถนน เริ่มเห็นบนท้องถนนแล้วนะ
ปีที่แล้วอะแคมูลมันเลงเลยแหละ
ใช่ แล้วมาต่อแถวลองขับด้วย
เออ
มีความน่ารักนะ
โอ้กว้างนะดูดิ
เอ้ยเบาะนิ่มด้วย
กว้างกว้างกว้าง
เฮ้ยนั่งสบายนะ ดีไม่ดีจะนั่งสบายกว่ารถเราอะ
สบายกว่าเบนซ์เพราะว่าเบนซ์เบาะมันค่อนข้างจะ
เออ
firm ต้องบอกก่อน
ใช่ อันนี้มันนุ่มกว่า มีที่วางแขนจ้า จี แอล เอ ไม่มีนะจ๊ะ
แต่ไม่มีแอร์หลังนะจ๊ะ
ไม่มีแอร์หลัง
โอ้ยแต่เบาะนุ่มจริง
เฮ้ยเบาะนั่งดีเบาะนั่งดี สีขาวครีมนะ
นี่มีซันรูฟดูดิ
มีสลูปที่สำคัญ
เขาให้ option มาเต็มมาก
ดูร้ายโซโบใหญ่มาก นี่เป็นเกียร์ เกียร์ดูดิ ใช้หมุนเอาเหรอ
อืม เท่ดี
ใช้หมุนเอา เออ อันนี้อันเล็กมาก แล้วก็อันนี้เป็นจอ touch screen อันใหญ่ แล้วก็เบาะเขาบอกเบาะเป็นเบาะนวดด้วยนะ
เออ ใช่ มีเบาะนวดด้วย
เบาะนวด คือเหมือน option ครบครันมาก ก็โอเคนะ น่ารักคันเล็กๆแบบว่าสะดวกดีขับไปไหนแบบจอดเจิดอะไรอย่างเงี้ยสบาย
เห็นเขาบอกว่ารถมาประมาณแสนห้านะแคมุนน่าจะเหลือประมาณแปดแสนกว่านะ
เหลือเท่าไหร่เนี่ย อ๋อรถอันนี้ราคาเต็มเหรอ
อืม
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในรถ ฮาวอลนะคะ เป็น Great Wall Motor ของจีน ก็คือที่ตอนนี้เริ่มเห็นวิ่งในท้องถนนเยอะเฮ้ยสวยนะ
เฮ้ยแคมูนดีกว่าที่คิดเลยดิ
ดูดิ อันนี้เป็นที่เสียบโทรศัพท์ได้ ใช่ไหม เขาไว้วางโทรศัพท์ป่ะ เฮ้ยดี พอดีเป๊ะเลย
เหรอ
ใช่ เดี๋ยวลืมเอากลับก่อน <laughs> อันนี้ไว้เสียบบัตรอะไรอย่างงี้เปล่า
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
อันนี้วางแว่น วางแว่นอะไรอย่างงี้
เฮ้ยภายในมันดีกว่าที่คิดแคมูนดูดิปุ่มเปิ่มเลยน่ากดน่าใช้
เฮ้ยดีอ่า ใช่ น่าใช้ น่าใช้ อ่ะ ตอนนี้ก็มาถึงบูธของเบนซ์นะคะ Mercedes-Benz วันนี้เราจะมาดูอันนี้ไง C Class ที่ออกใหม่ C ที่เป็นรถเก๋งอะ
จริงๆตอน แรกป๊าเชียร์แม่ให้เอาคันนี้นะ
All New C ใช่ บอกว่าให้รอให้รอ ป๊าบอกว่าอย่าเพิ่งออกเลย รอก่อน รอก่อน เอา C ใหม่เป็นเพราะว่าจอข้างในอ่ะมันจะเป็นดีไซน์ข้างในมันจะใหม่ จอมันจะใหญ่ใช่ไหม
นี่ไงเป็นไงสวยไหมล่ะ
คือแม่ก็ไม่ชอบรถเก๋งไง อยากได้เป็นแบบ เอส ยู วี หรือว่ารถที่มันรถอย่างไอ จี แอล ซี Coupe ของเราคือถูกใจมาก ลูกรักอะเนาะ
อันนี้มันจะได้แบบว่าความใหม่ความสดไงเพิ่งออกใหม่แต่คิดว่าขับไปสักพักหนึ่งอาจจะเริ่มเยอะบนถนนไงก็จะดูธรรมดาใช่ไหมไอ้แคมูลรู้สึกมันสวยขึ้นไหมล่ะ
ใช่ใช่ ก็หน้า ไม่ เพราะว่า
จริงเหรอ
หน้ามันอะหน้ากระจังอะมันจะเป็นแบบปากคว่ำใช่ป่ะ
อืม
เออ ไม่รู้อะมันมันเป็นรถเก๋งไง
แต่แปลว่า Diamond Grille แบบเดิมสวยกว่าป่ะ
อ๋อ คือตอนนี้มันเปลี่ยน
มันวาวกว่านะมันเป็น
มันเปลี่ยนเป็นรูปตาเบนซ์ไงแบบนี้เห็นปะ
ใช่ใช่เพราะว่า Diamond Grille มันวาวกว่า
เดิมเดิมมันเป็นเม็ดเม็ดแล้ว C ที่เพิ่งออกเนี่ย มันจะมีแต่เครื่องดีเซลด้วยใช่ป่ะ
ใช่เบนซิน plug-in hybrid ยังไม่มา
เอ อยังไม่มา ต้องรอก่อน มันจะกักออกทีละหน่อยอย่างงี้ป่ะ
อืม
ค่อยๆออกมา
เนี่ยท้ายก็เป็นทรงนี้
เนี่ยเป็นสองสองศูนย์ ดี ก็คือเป็นดีเซลนะคะ ไม่ไม่ไม่เห็นนะเราจะไม่เสียใจเพราะว่าเราสิ่งที่เราเลือกคือเราชอบแล้ว แต่อันนี้ก็สวยนะมันแล้วแต่คนชอบไงคะ
ครับดูข้างในปะ นี่แต่เหมือนเบาะมันนุ่มกว่าของแคมุนปะ
ไม่นะ
เบาะนุ่มกว่า
จริงเหรอไม่ไม่ไม่กันเหมือนกัน
ใช่ เหรอ เราไม่ชอบแผงข้างเนาะ แคมุนชอบมะ
อ๋อเนี่ยเหรออืมมันดูหนาๆไงไม่รู้อ่ะ
อืม อืม
อืม อันนี้เป็น Burmester ป่ะ ก็เป็นตัว F นะใช่ป่ะ
ไม่ชอบ piano black เนี่ยแบบเนี้ยมันจะเป็นรอยนิ้วมือเห็นไหม
อ๋อนี่คือ piano black เหมือนเปียโนใช่ไหมเออใช่ใช่
ใช่ใช่ของเรามันจะเป็นลายไม้
เออเราชอบอะไรใหม่มากกว่าแล้วตรงนี้เขาจะ
แล้วที่ ฟ้าว่าตรงนี้มันดูมันทำให้มัน
เนี่ยไม่เขาเขาเป็นดีไซน์ใหม่ไง
อืมมันทำให้ความ luxury มันน้อยลง
ดู ว่ามันจะดูแบบ ดูวัยรุ่นมากขึ้นนะดูสปอร์ตอะไรเงี้ย
อืม
โอ้อันนี้แบบอันนี้ก็เป็น piano black หมดเลย
แต่เนี้ยสวยขึ้นนี้สวยขึ้นเยอะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
กดอ๋อน่าจะเป็นซันรูฟหรือเปล่าแต่ไม่ไม่กล้ากดเออใช่เดี๋ยวเขาเปิดตัวใหญ่มาก
อ๋อสไลด์เหรอ
ตัวใหญ่มากเป็นสี นี่ไงเป็นสีเอาสีอะไรสีม่วง
ปรับแอร์จะยากนิดนึง
ทำไมไอ้นี่ปรับยังไงคะ
ก็ไอต้อง
climate menu
ต้องต้องปรับที่จอมั้ง
อุณหภูมิ หรอแล้วมันปรับอย่างนี้ไม่ได้หรอ
ไม่ได้
อ๋อนี่ volume หรอ
ใช่
อ๋ออุ้ยอย่างนั้นก็จะ
ปรับแอร์ยากใช่มันจะ
คือแอร์มันเป็นอะไรที่ต้องแบบกดตึกตักตึกตักเดี๋ยวนั้นเลยเนาะอืม
อืม มันก็จะเป็นแนวเหมือนเทสลาเขาก็บ่นกันว่าเราจะปรับแอร์หรือบางอย่างมันยาก
มันยากอืม
มันไม่เหมือนปอร์เช่มีปุ่มเป็นร้อยปุ่มเลยแบบเนี้ย
แต่ว่าเบนซ์น่ะสามารถสั่งด้วยเสียงได้นะถ้ากดปุ่มให้พูดแล้วก็บอกมันว่าเบาแอร์แรงแอร์หรือเปิดปิด music เปิด music อะไรเงี้ยสั่งมันได้
อืม
อืมค่ะ
แต่ว่าพวงมาลัยแคมูลชอบแบบใหม่ไหมที่ดีไซน์ใหม่
ไม่ชอบเลยอันเนี้ยมันดูดูดูแนวไว้หน่อย
ใช่เคยให้แคมูลดูรีวิวแล้ว มันเรียกว่ามันเยอะไปนิดนึงใช่ไหมสำหรับแคมูล
ใช่เดี๋ยวแต่พอใช้ไปเรื่อยๆก็คงจะชินอ่ะแต่ว่าด้วยรูปลักษณ์ก็ก็ชอบของเรามากกว่า
อืมอ่ะสรุปสิ
ก็ชอบ จี แอล ซี Coupe ของเรามากกว่านะคะแต่อันนี้ก็สวยนะสวย modern ทันสมัยและนี่คือ จี แอล เอส คือ จี แอล อ่ะ S A เล็กสุดใช่ไหม A แล้วก็มา C แล้วมา E แล้วก็ S S คือจะใหญ่สุดซึ่ง
เจ็ดที่นั่งเจ็ดที่นั่ง
มันใหญ่เหมือนรถตู้เลยปะเหมือนมินิแวนเลยอ่ะ
เพราะว่าเผลอๆใหญ่กว่ารถเอาผ่านอีก
เออมันเหมือนใหญ่ใหญ่กว่ารถเธอหรือเปล่าใหญ่มากอะ
แคมูลไปยืนข้างสิ
ใหญ่เป็นรถตู้เลยดูดิเทียบกับตัว
ใหญ่กว่าเอาผ่านไหมล่ะ
ไม่แน่ใจอาจจะพอๆกันนะ ใหญ่โตมาก ใหญ่โตอลังการมากอ่ะ
มันก็เหมือนนั่งเอาผ่านอย่างเงี้ยแหละ
ใช่แล้วมีจอส่วนตัวแต่ละคนด้วย
อืม
อืม เออโหใหญ่มาก
ก็ใหญ่ใหญ่ขึ้นทุกอย่างทุกมิติ
ใหญ่มากขับไม่ได้อย่างเงี้ยขับไปแล้วกลับไม่ถูกตายแน่นอนอ่ะ
อืม
ขับได้แต่ถนนใหญ่อ่ะไม่เข้าซอยไม่ได้เลยเลี้ยวไม่ได้เลยแบบเนี้ยอันนี้เป็น จี แอล อี นะคะก็คือจะ จากที่บอกว่าเล็กลงมาก็คือ S ใหญ่สุดใช่ป่ะคันนั้นรองลงมาก็เป็น E ซึ่ง S คันนั้นเมื่อกี้ลืมบอกราคาประมาณเจ็ดล้านกว่าใช่ป่ะ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
ห้าล้าน
ห้าล้าน ซึ่งอันเนี้ยป๊าบอกว่าถ้าป๊าขับเองอ่ะป๊าจะไม่เลือก จี แอล ซี ป๊าจะเลือก จี แอล อี เพราะว่ามันจะใหญ่ขึ้นมาอะไรเงี้ย อันนี้นะคะเหมือนรถเราเป๊ะเลย ไม่เป๊ะไม่เป๊ะ อันนี้มันเป็น จี แอล ซี สี่สาม ใช่ไหมคูปสี่สาม
คูปอ่า
ก็คือว่าเครื่องแรงมากเฮ้ยของเราอะเราว่าขับมันก็แรง
แรงมากก็พอละ
เออแรง แล้วนี้มันจะแรงไปไหนอะ
อืม
แรงกว่านั้นอีกเหรอ
อืม
แล้วมันแพงมาก มันจะแพงขึ้นเยอะ
อืม
แล้วก็ถ้าสังเกตว่าความแตกต่างก็คือว่าหน้ากระจังน่ะ ของเรามันจะเป็น double grille ใช่ไหมอันนี้มันจะเป็น
เฮ้ยป๋าชอบแบบนี้
เป็นอย่างนี้ ซึ่งป๋าชอบมาก แล้วป๋าบอกว่าเออเราไปเปลี่ยนหน้ากระจังมาอย่างนี้ไม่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 เปลี่ยนได้ก็เสียตังค์แหละ
เปลี่ยนได้นะ
แต่ว่าเราไม่ชอบเราชอบแบบนั้นมากกว่า
อันนี้เขาจะแต่งเป็นแบบว่าดำไงแคมูลเห็นป่ะคิ้วข้างก็จะเป็นดำเห็นป่ะของแคมูลจะเป็นโครเมียม
อ๋อ ใช่ อันนี้มันจะเป็นสีดำ
แล้วพวกเนี่ยตัวนี้ก็เป็นดำดำดำ
ดำดำหมดเลย
อืม
นี่มาที่บูธมินิคูเปอร์นะคะ มินิคูเปอร์ก็ไปดูแวบแวบแวบแล้วก็มีเพื่อนสนิทใช้ แล้วมีเพื่อนอีกคนก็เพิ่งออก ก็คือเชียร์กันใหญ่เลยว่าเอามินิมา
แล้วมันไม่เอานะ
มีมีรถไฟฟ้าด้วยนะ
ใช่
แต่ยังไม่เอาอะเพราะว่าเหมือนแบบเราก็ยังไม่ได้ชอบรูปลักษณ์มันเหมือนคนที่ชอบแบบก็ต้องชอบแบบรถแนวนี้จริงๆนะ เพราะว่ามันจะเป็นรูปลักษณ์เฉพาะตัวแนวเนี้ย
อืม อืม
แล้วก็ เหมือนกับไปนั่งแล้วเราก็ว่ามันคือเราตัวใหญ่มั้งเลยป้าไปนั่งไม่ถนัดเลยใช่ไหม
ใช่แคมูลลองไปนั่งดูสิมันก็มีความกลมทุกอย่าง
มีความกลมๆน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
มีความกลมๆเออแต่ก็ยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ นี่มาที่บูธของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ
นี่ไงสีเนี่ยเขากำลังฮิตในแคมูลสีตุ่นๆหน่อยแต่
เออใช่ เห็นคนใช้โรงเรียนน้องมีมีหลายคันแล้วนะสีแบบนี้
เราไม่ค่อยชอบนะ อืม
จริงๆ บี เอ็ม ก็เป็นอีกอีกอีกยี่ห้อหนึ่งเนาะที่เราไป test drive มาหลายรอบมากเลยเออไป
เฉียดเหมือนกันเฉียดเฉียด
test drive เอ็กซ์ วัน มาสองรอบเนาะ
อืม
เออ เสร็จแล้วก็คือจริงๆ แล้วพอไปเทียบอะ เอ็กซ์ วัน กับ จี แอล เอ อะก็ใจก็เอ็นไปทาง เอ็กซ์ วัน นะ แต่ว่าพอมา จี แอล ซี มันก็เลยกลับมาเจมาเบนซ์เนี่ย บี เอ็ม มันคุ้ม เพราะว่ามันได้ส่วนลดเงินสดเยอะ แล้วมันก็มี บี เอส ไอ ก็คือว่าเข้าศูนย์ฟรี ยิ่ง เอ็กซ์ วัน นี่คือสิบปีเลยนะ ไม่ชอบเลย
หลายคนเขาก็บอก
มีเพื่อนเพิ่งออกอะไรนะ ไอ เอ็กซ์ สาม อ่ะเออ
อืมแคมูลก็ไม่ชอบ
ใช่ เขาก็ลงรูปในเฟซเราก็ไม่ชอบ
พอมัน มันไม่มีรูหน้ากระจังแล้วมันจะเป็นแบบเนี้ย
มันเลยดูแปลกๆอ่ะคือปกติอะหันไป
อืม
บี เอ็ม อ่ะเขาจะมีหน้ากระจังเป็นรูปเขาเรียกว่าไตรคู่ใช่ไหม
อ่าแบบนี้สวย ใช่
แล้วพอมาเป็นแบบไม่ต้องมีอ่ะ มันเป็นรถไฟฟ้า แล้วมันทึบๆอ่ะ มันเลยดูแปลกๆ เหมือนมีผีเสื้อแปะอยู่
อืม
<laughs> ไม่ชอบเลย โอ้โห ดูเบาะดิ มีรูสี่เหลี่ยมไว้เพื่ออะไรอ่ะ ล้ำมากเลยอ่ะ
อ๋อที่เปิดก็จะล้วงไปนะแล้วมีปุ่มอยู่ข้างใน
ลงเข้าไปเออกดกดข้างใน กดข้างใน
ถ้าแคมูลบ่นเรื่องดีไซน์ภายในอันนี้ฉีกใหม่เลยแคมูล
แล้วก็ โอ้ฉีกมาก ไม่เหมือนพวก เอ็กซ์ วัน เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สาม อะไร X อะไรเด็ดขาดเลยอ่ะ
ดูสินี่ช่องแอร์เป็นแบบนี้
อันนี้คือดีไซน์ล้ำมาก
นี่เป็นจอ ที่ปรับอุณหภูมิตรงนี้
แตกต่าง แตกต่าง แตกต่างเลยสำหรับรถไฟฟ้านะคะไอ
โอ้โหดูดูนี่เป็นแบบนี้เลย
เป็นคริสตัลหรือว่าคริสตัล
อืม
นี่ปุ่มปิดเพิ่มเสียงเป็นคริสตัลนะจ๊ะ
อืมน่าจะมีไฟด้วยนะ
อืม เออน่าจะมีไฟด้วย สวยงามค่ะ สวยงามเลย
โอ้โหดูดิหลังคา
ซันรูฟใหญ่มาก นั่งสบายเบาะดีมากเลยอ่ะแล้วแต่ไม่ชอบไอ้สี่เหลี่ยมเนี้ยแต่ว่ามันนั่งดีมากเลยอ่ะนิ่มมากอ่ะ
หลังคาแก้ว แต่หัวแคมุนมันก็ปักตรงนี้พอดีดิ ใช่ไหม
โอ้เจ็บ เจ็บเลยเครื่องเสียงเป็น บี แอนด์ ดับเบิลยู ด้วยนะ
อืม
รีวิวตัวนี้แหละครับเป็นรีวิวสำหรับ
ปุ่มก็เป็นเพชรไปหมด
อันนี้นะ ไอ เอ็กซ์ สาม ที่แม่บอกว่าเพื่อนออกมา ไอ เอ็กซ์ สาม
จริงๆน่าสนใจนะสามล้านกว่าเองอะ เราเป็นอี
อืม
วี เลยอะ เนี่ยแคมูลขอบอกเลยว่าที่เราไม่ไป บี เอ็ม เพราะภายในจริงๆแคมูลดูดิฮะ
ใช่ อันนี้มันยัง
เรื่องของเบาะเบอร์อะไรเงี้ย
ใช่ มันยัง มันไม่ล้ำเท่า ดี ไอ เอ็กซ์ อันนั้นเนาะ เบาะมันเดินได้สีฟ้า
เออ
สวยว่ะ เนอะ
อืม
สวย อันนี้ข้างบนเหมือนของตะคานอน แต่ว่า พวกนี้ยังดูเดิมๆอยู่นะ ที่แม่สงสัยว่าไอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่มันคืออะไร อันนี้ก็ เอ็กซ์ห้า
แค่ห้า
เอ็กซ์ห้า ก็คือจะใหญ่มา เอ็กซ์ หนึ่ง เล็กสุด เอ็กซ์ สาม แล้วมา เอ็กซ์ ห้า
ลองไปนั่งขับดูดิแคมูล
เอ็กซ์ ห้า ดูคันใหญ่มากเลยอะ เอ็กซ์ ห้า นี่ก็เปรียบเสมือน จี แอล อี ใช่ไหม
อืม
ชอบเบาะสีนี้มาก
เออ
เขาเรียกว่าสีอะไรอ่ะ สีช็อกโกแลตเหรอ
มันอ่อนกว่าช็อกโกแลตป่ะ
เออ ไม่รู้สีอะไรอ่ะ โอ้ยเบาะสีสวยมากเลยอ่ะ นี่ก็ใหญ่โตนะคะ อันนี้เปิดไงคะ <laughs> ช่วยด้วย
สไลด์ขึ้น
สไลด์ขึ้นไม่ใช่ เออใช่เอาวางแก้ว อืม เกียร์ยังเป็นเกียร์มือเกียร์ตรงนี้นะคะ
เฮ้ยมันรู้สึกดีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเปิดแอร์
เพราะอะไร มันเย็น
ใช่
เออแต่ตะกี้เหงื่อแตกเหงื่อแตก
จริงๆมันประทับใจเข้ามาแล้วมันเย็นๆมันเลยรู้สึกว้าวดีไปหมดแต่เบาะสีสวยจริง
มันเย็นๆเออ เบาะสีสวยมาก
แต่ไอเนี่ยก็คือแคมูลกระโดดขึ้นมานั่งในรถ บี เอ็ม แคมูลจะไม่รู้เลยว่ามันเป็นรุ่นอะไร เห็นไหมเพราะมันเหมือนกันหมดเหมือนกันหมด
มันเหมือนกันหมด จริงเหมือนกันหมดเลย มันเหมือนกันหมด นอกจากว่าเออไซส์อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไซส์คือเหมือนมันก็เป็นเหมือนกันแต่มันใหญ่ค่อยๆใหญ่ขึ้น แต่เบาะไม่เหมือน
แล้ว
เบาะไม่เหมือน
เลขห้าขับได้ไหม
เราเหรอ
อืม
โอ้โหก็เครียดอะมันใหญ่ นั่งสบายเพราะว่า มันกว้าง เออ มันกว้างดี
อืม
นั่งสบาย นั่งสบาย แล้วก็มีที่เท้าแขน
แต่อีกอย่างหนึ่งต้อง ก็คือที่เราลองขับเทียบกันนะความชอบส่วนตัว บี เอ็ม มันออกจะออกแน่นกว่าเบนซ์ไงเวลาขับมันก็จะแน่นแข็งกว่า
แข็งกว่า อืมแข็งกว่า
เพราะมันจะ firm กว่าแน่นกว่า
จอมันใส่เพิ่มได้
ใช่เสียบจอไปได้เลยไม่ต้องเดินสายใหม่
เออ ใช่ เนี่ยมันมีช่อง แล้วก็อันนี้มันก็เสียบอยู่ เสียบชาร์จได้เลย
เออลอง
ข้างหลังมีแอร์ ข้างหลังมีแอร์ส่วนตัวแล้วก็ปรับอุณหภูมิได้ตามใจชอบ คนนั่งซ้าย คนนั่งขวาแยกกันอีกต่างหาก โอ้ อันนี้แหละที่ไม่เหมือนพวก เอ็กซ์ วัน เอ็กซ์ สาม ไงใช่ป่ะ
มานั่งแล้วดีนะมันมันกว้างขวางดีฟ้าชอบรถใหญ่
ดี เอ้ยรถอย่างนี้ อันนี้ที่เหมือนของบูมทาริสใช่ป่ะ
ๆใช่ใช่ของบูมทันลิฟ
อ๋อ เนี่ย เอ็กซ์ วัน ไป test drive มาสองรอบ เกือบแล้ว มีการคุยราคงราคาอะไรกับน้องเขาด้วยนะ
เกือบแล้วจริงๆนะ
เกือบแล้ว เกือบซื้อแล้ว เอ็กซ์ วัน เนี่ย แต่ว่าก็ไม่ได้ซื้อ
ที่โดนที่สุดคือสีบอกรู้ไหมแคมอนเนี่ย
ใช่ เพราะว่าชอบสีเบาะมาก เออเอออันนี้แหละจะเป็นแบบเหมือนสี เรียกว่าสีช็อกโกแลต
สีช็อกโกแลต
สีเบาะสวยมาก ชอบมาก ของนาหลิน เพื่อนที่บอกว่าใช้ก็คือนาหลินนั่นเอง แม่ปาร์ตี้หน้าตาสวย
ใช่ปะ
หน้าตาสวยเลย ชอบเลย ตอนนี้ก็มาถึงบูธของ Porsche นะคะ Porsche ซึ่งป๊าบอกว่าถ้าคันรถคันต่อไปจะเปลี่ยนเนี่ย จะเป็น Porsche ละ จะเอาเหรอ แต่ว่าสวยนะ ที่โรงเรียนน้องพิมก็เห็นหลายคัน
อืม
Porsche Cayenne โห น้องพิมก็บอกโหแม่ สวยมากเลยอ่ะ หนูชอบ โอ้โห น้องพิมมันแพง
อืม
อันนี้มีรุ่นอันนี้ด้วย Taycan
ใครๆเป็นรถอี
อ่า
วี
เป็น อี วี ซึ่งซึ่งเป็นรถไฟฟ้าล้วนเลย แล้วก็มันจะนี่โรงเรียนน้องพิมก็มีหนึ่งคันนะที่เราเห็นเนี่ย
เนี่ยแคมูลเขาบอกว่ามันกว้างกว้างจริงด้วยแคมูลเทียบกับรถคันข้าง
กว้างมาก อันนี้คือตัวมันกว้างอ่ะเออล้นเลนเลยอ่ะเออ
อืม กว้างกว้างแบน
ใช่
ๆคาเยนน่าสนใจคุณแม่ราคาไม่แรงมากคนขับกันเยอะ แต่ว่ามันยากตรงที่แคมูลต้องจัด option ไง
อ๋อใช่
รถพวกนี้คือ
หุย
ถ้า option จัดไปจัดมานี่ option แพงกว่าค่ารถอีกครับหมด
แพง สวยนะดูดิ มีคลิปสีเขียวดูแบบ
เออ ดูคาลิเบอร์สีเขียว
เท่เก๋ไก๋ สวยมาก เออจริงด้วยนะ คือเหมือนกับว่ารถคันอื่นดูก็แบบสวยเออแต่ว่ายังมีนู่นนี่แต่นี่คือสวยแบบชอบเลยอ่ะ ชอบ totally เลยอ่ะ
อืม
สวยเลยอ่ะ เบาะนั่งดีๆนุ่มนี่แล้วก็ดูแผงหน้าปัดนะคะเขามีดีไซน์เป็นวง
ใช่ มันเป็นดิจิตอลนะ มันเนี่ย
ๆอ่าเป็นดิจิทัลน่าจะปรับเปลี่ยนได
แคมูลจะเปลี่ยนวงไหนเป็น นู่นเป็นนี่เปลี่ยนเป็นแผนที่ก็ได้
้ใช่ จอก็ใหญ่ แต่เป็นเกียร์เกียร์ยังอยู่ตรงนี้ volume อยู่ตรงนี้
ก็จะมีปุ่มเต็มไปหมดเลย
อืม แต่อันนี้ถ้าเกิดสตาร์ทเครื่องถึงจะเห็นเนาะ
ใช่ใช่
อืม มานั่งหลังแล้วค่ะ ก็ก็ธรรมดานะ
อืม
ไม่ได้ว่า ว้าวอะไรเงี้ยตะกี้นั่งอะไรนะ แล้วสบายมากมาก ไอเอ็กซ์
เอ็กห้า
เหรอ
อ๋อไอเอ็กเหรออืม
ใช่ ดี ไอ เอ็กซ์ อ่ะ
อืม
อันนั้นนั่งสบายมาก
นี่ธรรมดาเหรอ
ธรรมดาค่ะ มันก็แข็งนะ มันก็แข็ง
ไม่แต่เรียกว่าอะไรอ่ะบางอย่างมันก็ดูธรรมดาไปนะแคมูลปุ่มเปิมอะไรเงี้ย
อืม ใช่
ของเบนก็อาจจะแอบสวยกว่านิดนึงบางทีบางจุดนะ
บางจุดแล้วแต่
แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบค่ะ
เนี่ยพวกเนี้ยต่างๆเนี่ยแล้วแต่คนชอบเหมือนกันฮะ
อืม แต่อย่าง เอ็กซ์ ห้า เมื่อกี้ข้างหลังตรง option ตรงเนี้ยดีเลิศดีงามเลิศประเสริฐศรีนะ
อืม
เพราะแอร์หลังแบบปรับอุณหภูมิได้แยกกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วส่วนตัวฟ้าไอเนี่ยคาเยนเนี่ยภายนอกสวยมากแต่ภายในก็
แต่ข้างในก็ยังเฉยๆอยู่นะ ยังเอ็กซ์ห้า
เออใช่ใช่
ดีเหมือนจะดีกว่า <laughs> ไม่แน่ใจ แล้วแต่ option ค่ะ
อืม
ก็จะมาดู accessory ด้วยอะปกติมันจะมีเยอะๆนี่ นี่มองไปไม่เห็นมีพอเลยลงรถมาก็จะเป็นพวกฟิล์มเพราะว่าอะไรอันนี้ฟิล์มวีคูเราติดฟิล์มวีคูนะคะ ดีมากเลย <laughs> ชอบ อ่ะ ก็คือมีเรือด้วยมีเรือปะเรือสปีดโบ๊ทเหรอนี่เขาเรียกสปีดโบ๊ทใช่ไหมเรืออะไร
ไม่รู้
หรือว่าเรือยอชต์หรืออะไร เรียกไม่ถูกนะคะ
เนี่ยบ้านเราไม่ติดน้ำ
ไม่รู้ ไม่ เดี๋ยวนี้เศรษฐีเขาแบบว่าบ้านไม่ติดน้ำเขาก็ซื้อได้นะ แล้วก็ไปฝากที่อู่อะฮะ
ขับบนบกเหรอ ขับบนบก
ไม่ใช่เขาก็จะมีอู่แล้วเขาก็ไปขับเล่นแล้วก็เอากลับมาเก็บที่อู่อย่างเงี้ยเขามีบริการ เอออะไรอย่างงี้
เมื่อกี้ว่าอะไรนะจะมาดูอ c เซสซอรี่ใช่ไหมพวกอะไรครับ
ใช่ใช่ ถังขยะกล่องใส่ของอะไรที่วางของอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนไม่มี
ตลกเนอะมันมอเตอร์โชว์มาดูถังขยะในรถ
จะมาดูพวกน้ำยาน้ำยาเมื่อก่อนจะมีนะป้าชอบซื้อ
เออน้ำยาเคลือบอะไรอย่างนี้ตอนนั้นปาเคยซื้อไอ้ที่เคลือบเบาะเคลือบรถเออแต่เนี้ยมีไอ้นี้เยอะมากเลยอ่ะ มันเกี่ยวขับรถแล้วเมื่อยเหรอ
ไม่ก็ยกไปไว้ในรถได้ไง
เอ้ยไม่ใช่เหรอ เห็นมีหลายร้านเลยไอ้เก้าอี้นวดแบบอลังการ ไปบ๊ายบายงานมีตั้งแต่เที่ยงถึงสี่ทุ่มเผื่อใครจะมาเดินเล่นดูรถนะคะ
เราก็มาเดินเล่นนี่แหละมาเดินเล่นจริงอ่ะ ไม่มีอะไรได้เลย
วันเสาร์อาทิตย์ถึงจะเปิด สิบเอ็ดโมง ถ้าวันธรรมดาเปิดเที่ยง ปิดสี่ทุ่มที่ Impact Challenger นะคะ
แต่ว่าป้าพยายามพาแม่มาดูบ่อยๆจะไปได้มาเสพไงว่ารถรุ่นนั้นรุ่นนี้เปรียบเทียบกัน
ถามแม่ไหมว่าแม่อยากมาหรือเปล่า
ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ อ้าว
<laughs>